สวัสดี ตอนนี้กี่โมงเยอะกะ
ตอนเที่ยงเศษเศษเอ้า
ไม่ถึง ถึงเหรออ๋อถึงถึงถึงเที่ยงเศษเศษเนื่องจากวันนี้ตื่นเช้ามาก
ประตูปิด
เหมือนเดิมเลย เป็นนกที่ตื่นเช้า เพราะว่าเป็นนกที่ต้องมาคุมสอบ
อือหือ
คุมสอบอะไรนะ ที แกต ที แพด วันนี้เป็น ที แกต เนาะ
มีที่แกะ
ใช่ ความสามารถทั่วความสามารถทั่วไป มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่ง
เด็กสอบเก้าโมงเช้า เลิกเที่ยง เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินค่ะ
อยากกินอะไรครับ
อยากกิน My Chicken เอ้ย My Kitchen เอ้ย ถูกแล้ว
ได้เลยเราจะไปกิน My Chicken ที่ My Kitchen ฮะ
ถูกต้อง ไก่ทอดอร่อยมากเลย แต่ว่าจะไม่สั่งคอมเบอร์แล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
เยอะ เยอะเกิน
เยอะจัด <laughs> โอเคฮะ
จ้า
ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชายเขาขับรถมีแบบมีสมาธิก่อนเพราะว่ารถเยอะมากเลย นี่ดูเด้เต็มไปหมดเลย bye bye เดี๋ยวเจอกันที่ My Kitchen
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน My Kitchen นะครับ ซึ่งเรามาสั่ง chicken กินนะครับ นี่คือเมนูไก่ของเขา อ่า ก็จะเป็นไก่ทอดมีสองซอส ซอสดั้งเดิมกับซอสเผ็ดนะครับ ซึ่งเราสั่งซอสดั้งเดิมไป
Yes
อ่า แต่ว่าเราสั่งแบบ big set ไป
ไก่ทอดเลยค่ะ โกชอน แน่
อ่า ไก่ทอดโกชอนนะครับ ไก่ทอดซอสเกาหลี อ่า เดี๋ยวมาดูความอลังการของ big set ดู บอกเลยว่า Chicken in the kitchen
นี่
และนี่คือ Big Set ครับ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นครับ มากินกันดีกว่า ชิ้นไหนก่อนดี นี่ อ่ะ ชิ้นนี้ มาดู
ชิ้นใหญ่มากนะ
ชิ้นใหญ่มาก นี่เทียบกับฝ่ามือก็ได้ ใหญ่ไหม โอ้ หมดนี่ร้อยเก้าเก้านะเนี่ยเซตเนี้ยร้อยเก้าเก้า
คือเป็น จะบอกว่าเป็นไก่ทอดที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่กินมาทุกร้านแล้ว
นี่ข้างในเต็มเต็มคำครับ ไป อืม อืม
ถ้าซื้อน่องเดียวๆอ่ะ คุณนฤพลน่องเดียวๆค่ะ ชิ้นละเท่าไหร่นะคะ สามสิบห้าบาท
อืม ถ้าเป็นน่องเนี้ยทีละสามสิบห้าบาท
ไหนลองยกขึ้นมาสิ
ให้ดูขนาด
ใหญ่นะ ก็คือน่องชิ้นใหญ่อะ น่องใหญ่เลยอะ
ใหญ่
น่องใหญ่แล้วก็แป้งบางด้วย
ใหญ่เลย กรอบ ทอดใหม่ร้อนๆเลย นี่ แต่เนื้อไก่คือแบบไม่ได้สากไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้น
ฉ่ำนะ
ชุ่มฉ่ำใช่
เหมือนเป็นสันในไก่
นุ่ม อืม ตามด้วยข้าว
อ่ะ
โอ้ ฟิน มีเครื่องเคียงให้
มี หัวไชเท้าดอง
อืม โอ้ย ยอดเยี่ยมนี่เราจิ้มจิ้มไปเงี้ยจำชำ ไป อืม อืม
Happy ปะ ตอนเช้าไม่ได้กินข้าวด้วย
สุดๆนี่ให้ดูน่องชิ้นนี้ชิ้นนี้ ขออนุญาตใช้มือนะฟังเสียงกัดนะ ไม่มีกระดูกอะอร่อยแล้วใช่ไหมน่องนุ่มกว่าอีกอะอืมฟินแหละอีกที อืม สุดยอด
อันนี้สั่งยำวุ้นเส้นหมูยอหมูสับมา กินกับไก่ทอดนั่นแหละ
อือฮึ
นี่ อืม
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยวเค็มเผ็ด อร่อย
ยอดเยี่ยมลองกินไก่ไหมเอาชิ้นไหนดี ชิ้นนี้ก็ได้
ขอชิ้น นี่หมูสัน
อืมเลย
แน่ อืม เค็มๆหวานๆอร่อย
อืม
กินง่ายอ่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลย ไม่แพงเลย
อืม
อืมอืม ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
นี่และเราก็ได้มาแล้วนะครับเป็นเสื้อของฤดูกาลนี้ของทีม Simex นะครับอ่าจริงๆกะว่าจะแกะพร้อมกับเพื่อนๆนะแบบว่านัดกันเตะบอลสักวันหนึ่งแล้วก็จะแจกพร้อมกันแต่ว่าวันนี้มี player คนหนึ่งจะขอมารับก่อนนะครับ player คนนี้เขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรสักเท่าไหร่ก็เลย มีโอกาสกลับมาบ้านเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะขอแวะมารับเสื้อเลยซึ่งเราก็เลยเดี๋ยวแกะให้ไปเลยนะฮะ นี่เป็นฤดูกาลที่สามของทีมเราแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวหาของตัวเองก่อนละกันเลย เอาละ ส่วนอันนี้ ของ player ที่จะมารับวันนี้เรายังไม่บอกว่าใครเดี๋ยวรอดูว่าเป็นใครมารับนะครับ มาเรามา แกะของเราเองดีกว่า นี่ให้ดูสีก่อนอืม
สีทองดำเหรอ
อ่า พาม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 นี่ นี่ส่วนข้างหลังเป็นนี่
ชื่อ
เอาละฟ้าสี่สิบแปดและข้างล่างก็จะเป็นชื่อทีม Simex
ซิมเมกไม่ว่ามาจากอะไร
Simex อืม มันเป็นชื่อยาลดไขมันครับ
จริงเหรอ โอเค
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นสมาชิกแต่ละคนนี่คือ
บอม
กำลังกินยาลดไขมันกันแล้วครับก็เลยเอามาเป็นชื่อทีมเลยครับ
เออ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 ใส่ใส่ให้ดูได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว ได้เลยงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนนะ
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าเป็นไงนี่สวยไหมอ่าสีจะออกเป็นโทนแบบ
ดำทอง
อ่าดำทองดำน้ำตาลทองอะไรประมาณนั้นนะฮะสีแบบเข้มขึงเข้มขึงเป็นไง นี่ยอดนะฮะสังเกตที่ตาโลโก้ของทีมเราจะเป็นตัว Z เห็นไหม
ฮะ Z
นี่คือตัว Z
แล้วก็ตัว M
อ่าแล้วก็ตัว M ก็คือ Simex นั่นเองโดยอ่าออกมาเป็นช้าง
อ่าฮะ
อือฮึเดี๋ยวรอ player มารับเสื้อแล้วเดี๋ยวเราถ่ายเขาอีกทีหนึ่งตอนมอบเสื้อโอเคไหม โอเค มาแล้ว พามพามพามนี่ครับ player ที่มารับครับ
ไอสัตว์ได้ถ่าย vlog เหรอครับสวัสดีครับดูพูด vlog ครับ
นี่ครับบอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่ครับเอ้าโอ้โหมาสองคนก็ไม่บอกจะได้จัดไว้ให้ นี่ครับ player ที่มารับของเราวันนี้มีอาร์เทอรี่เบอร์หกและจิสซี่กายนะครับเบอร์สิบสามส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ามาเตะได้ปะน่ะ
น่าจะถ้าไม่ได้ไปไหนอะถ้าไม่ได้ไปไหนมาได้
โอเค
กูติดเวรครับกูขอโทษ
ติดเวรโอ้โหเศร้าเลยครับ
กุมภาแล้วกันเพื่อนงานแต่งโกสินทร์กุมภา
เออ ได้เลยได้เลย
เจอกัน
ได้เลยถ้ากลับมาแบบกลับมาล่วงหน้าก็นัดกันเตะได้เลยโอเคนี่นะครับจีซีกายนะครับและอาร์เทอรี่
ได้
สุดยอดครับผม
ครับ มาแล้วครับผม
เจอกันเพื่อนบ๊ายบายขับรถปลอดภัย โชคดี
ตอนนี้อยู่ไหนกะ
อยู่งานบอลจ้าศิษย์เก่า
ทำไมใส่เสื้ออะไรแบบนี้แล้วกันเนี่ย
ธีมวันนี้คือรำวงย้อนยุค
เออ
แต่ว่าข้างในนี่คือ
จราจร
อยู่ฝ่ายรักษาความปลอดภัย เลยใส่รูปนี้ถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวก็แปลงกายเป็นรปภ
แต่ เราพออะไรคะ
รปภรปภ
<laughs>
อ่าตอนนี้แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองนะครับ ส่วนเรามีหน้าที่เป็นฝ่ายรักษาความปลอดภัยครับ นี่ นี่คือสมาชิกร่วมกลุ่มของเราครับ อ่า นี่ และที่ถืออยู่นี้นะครับ เป็นบัตรสำหรับรำวง อ่า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะซื้อบัตรนี้แล้วก็ขึ้นไปรำวงกันนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลา เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวโดนแน่นอน เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อฮ่า
เอาอีกสักผลงานไปเลยครับชุดนี้ ในจังหวะ rock and roll หน่อย ยังอยู่ในมสรุ่นสุดท้ายนะครับตอนนี้อ่า